สาระดีมีประโยชน์คลิปนี้เป็นเรื่องของ สิบสาม ผลไม้ไทยตระกูลเบอร์รี่ ช่วยต้านมะเร็งแบบไม่ต้องจ่ายแพง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอท คอม ค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่สไตล์ไทยเหล่านี้มีอะไรบ้างมาทำความรู้จักกันค่ะ หนึ่ง ลูกหว้า สอง มะเกียง สาม มะเม่า สี่ มะขามป้อม ห้า ลูกหม่อน หก มะยม เจ็ด เชอรี่ไทย แปด โทงเทงฝรั่ง เก้า ตะขบ สิบ ทับทิม สิบเอ็ด เกากี้ สิบสอง มะเขือเทศ และ สิบสาม องุ่น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นั้นอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยสนับสนุนการควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดี โดยมีกลไกหลักดังนี้ค่ะ เรื่องของใยอาหารหรือไฟเบอร์นะคะ ก็เป็นเหมือนพรมปูพื้นในลำไส้นั่นแหละค่ะ ช่วยให้การเคลื่อนไหวของลำไส้เป็นไปอย่างราบรื่น ใยอาหารแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักด้วยกัน ก็คือใยอาหารที่ละลายน้ำและใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำ ใยอาหารที่ละลายน้ำก็จะพบมากในเนื้อเบอร์รี่ เมื่อสัมผัสกับน้ำก็จะเกิดเป็นวุ้น ช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นนะคะ ลดการดูดซึมไขมันและคอเลสเตอรอลค่ะ ส่วนใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำพบมากในเปลือกเบอร์รี่ ช่วยเพิ่มปริมาณกากในอาหาร ทำให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้น และก็ช่วยในเรื่องการขับถ่าย ส่วนวิตามินและแร่ธาตุนะคะ เบอร์รี่ก็อุดมไปด้วยวิตามินหลากหลายชนิดเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามิน เอ และแร่ธาตุสำคัญอย่างเช่น โพแทสเซียม สังกะสี สารอาหารเหล่านี้ช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น แล้วก็ยังช่วยควบคุมระดับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความอยากอาหารค่ะ ส่วนสารพฤกษเคมี สารต้านอนุมูลอิสระที่พบในเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็น จะเป็นแอนโทไซยานิน และก็ฟลาโวนอยด์ ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ป้องกันความเสื่อมของเซลล์ และก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมัน พลังงานต่ำด้วยนะคะ สำหรับเบอร์รี่มีปริมาณน้ำตาลต่ำและใยอาหารสูง ทำให้ พลังงานต่ำเนี่ยนะคะ ก็ สามารถที่จะรับประทานได้ในปริมาณที่มากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักเพิ่มค่ะ สาระดีมีประโยชน์ยังคงมีอีกมากมายหลากหลายคลิปทีเดียวนะคะ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ และที่สำคัญถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้ไก่ Yaowanut ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ